สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้กลับมาพบกับคุณครูเอิร์นอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้เรื่องวันเฉลิมพระชนมพรรษากันนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะเราจะเรียนรู้เกี่ยวกับพระราชประวัติของในหลวงรัชกาลที่สิบ และเรื่องสีประจำพระองค์นะคะ และก็ดอกไม้ประจำพระองค์กันนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาท่องคำคล้องจององค์พระประมุขกันนะคะ ก่อนอื่นเดี๋ยวครูนะคะจะท่องให้เด็กๆฟังก่อนหนึ่งรอบนะคะ พระเจ้าอยู่หัว ราชินี ทรงสร้างความดี เพื่อประชาชน พระองค์สละความสุขส่วนตน เด็กๆทุกคน น้อมเกล้าสดุดี ต่อมานะคะ เดี๋ยวเด็กๆท่องตามคุณครูนะคะ ให้คุณครูท่องก่อนนะคะ ให้คุณครูเอิร์นท่องก่อน แล้วเด็กๆค่อยท่องตามนะคะ พระเจ้าอยู่หัว ราชินี ทรงสร้างความดี เพื่อประชาชน พระองค์สละ ความสุขส่วนตน เด็กๆทุกคน น้อมเกล้าสดุดี ต่อมานะคะ ให้เด็กๆท่องพร้อมกับคุณครูไปเลยนะคะ พระเจ้าอยู่หัว ราชินี ทรงสร้างความดี เพื่อประชาชน พระองค์สละ ความสุขส่วนตน เด็กๆทุกคน น้อมเกล้าสดุดี เราจะมาเรียนรู้พระปรมาภิไธยของในหลวงรัชกาลที่สิบกันนะคะ พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดี ศรีสินมหาวชิราลงกรณ มหิศร ภูมิพลราชวรางกูล กิตติสิริสมบูรณ์ อดุลยเดชสยามินทรธิเบศรราชวโรดม บรมนาถบพิตร พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว อ่าเด็กๆอาจจะยาวไปหน่อยนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะพูดชื่อ หรือพระปรมาภิไธยของในหลวงรัชกาลที่สิบให้เด็กๆฟังอีกหนึ่งรอบนะคะ เดี๋ยวครูจะช้าๆให้นะคะ พระบาทสมเด็จ พระปรเมนทรรามาธิบดี ศรีสินมหาวชิราลงกรณ มหิศรภูมิพล ราชวรางกูล กิตติสิริสมบูรณ์ อดุลยเดช สยามินทรธิเบศร ราชวโรดม บรมนาถบพิตร พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว อ่า หรืออาจจะเป็นพระราช พระราชปรมาภิไธยแบบสังเขปนะคะ หรือหรือชื่อย่อนะคะ เด็กๆสามารถพูดได้นะคะ ก็คือ พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวนะคะ อ่า เด็กๆไหนลองท่องตามคุณครูสิคะ พระบาทสมเด็จ พระวชิรเกล้า เจ้าอยู่หัว อ่ะ อีกหนึ่งรอบนะคะเด็กๆ พระบาทสมเด็จ พระวชิรเกล้า เจ้าอยู่หัว อันนี้นะคะคือชื่อแบบสังเขปที่ เด็กๆนะคะสามารถเรียกได้นะคะ ตาพระปรมาภิไธยนะคะ หรือตาประจำพระองค์ในหลวงรัชกาลที่สิบนะคะ จะมีอักษรอักษรย่อของประจำพระองค์นะคะ ก็คือ ว ป ร อ่า ไหนเด็กๆลองท่องตามคุณครูสิคะ ว ป ร ธงประจำพระองค์นะคะ จะเป็นธงสีเหลืองนะคะ เด็กๆ อ่า เด็กๆก็ได้เรียนรู้พระราชประวัติของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่สิบไปแล้วนะคะ อ่า เด็กๆจำได้ไหมเอ่ย ว่าชื่อโดยสังเขปของพระองค์ ชื่อว่าอะไรนะ ถูกต้องแล้วค่ะ ก็คือพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวนะคะ ปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ เก่งมากเลย อ่า แล้วเด็กๆจำวันเกิดได้ไหมคะ หรือวันพระราชสมภพของพระองค์ วันที่เท่าไหร่นะ จำกันได้ไหมเอ่ย ถูกต้องแล้วค่ะ ก็คือวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม ใช่ไหมคะ ของทุกๆปี หรือถ้าพระองค์เกิดนะคะ ก็ในพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า นั่นเองนะคะ อ่า เด็กๆเก่งกันมากเลย สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย